วันนี้เนี่ยมีคอมเมนต์จากใน YouTube นะเขาบอกว่าพี่ไปลองแบบกินอาหารข้างทางอะไรแบบนี้บ้าง ไม่ใช่แบบกินแต่ในแบบ KFC 7 CJ อะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาเรียกว่าไม่ได้ช่วยเหลือไปช่วยอุดหนุน
ได้เลยนะครับผมจัดให้เป็นคอมเมนต์จากอันนี้นะนี่นะคือเป็นหัวคิดให้เราได้ริเริ่มเลยนะ
อืม
งั้นเดี๋ยววันนี้เราเอาเป็นพวกแบบกะเพราหมูกรอบไหม
อร่อยอร่อยหน่อยนะ
ไปดูนะว่าวันนี้เอาแบบ local เลยนะข้างทางแบบป่าๆแบบลึกๆในซอยเลยนะ
ยังไม่รู้เหมือนกันนะตอนเนี้ยว่าจะเจอร้านไหนบ้าง
ยังไม่รู้ ใช่เอาแบบเป็นไม้ๆเลยนะเอาช้อนเป็นไม้เลย
เออ
เฮ้
ยังไง
เสีย feel เลย
<laughs>
พาแม่ไปด้วยเลยจบวันนี้เลือกทางเลยดีกว่าทุกคน
ไป
ไปตอนนี้เราอยู่ที่แบบคลองประปาแถวแถวคลองประปาใช่ไหม
ใช่
คือไปหาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเส้นข้างหลังคลองประปามันจะเป็นแนวแบบ
ดูแบบเป็นชุมชนบ้านคนเยอะดี
ใช่ดูแบบเป็นคนที่แบบทำอาหารเก่งอ่ะเพราะว่าอยู่มานานแล้วอ่ะ
นะแบบว่าน่าจะแบบมือฉมังอะ
<laughs> มันเกี่ยวอ่ะ เป็นหมูกรอบที่แอบอยู่ในซอยอ่ะ
แล้วทำไมต้องไปแอบอยู่ในซอยด้วย
โหเพราะว่า ในซอยเขาก็มีแบบว่าคนรอบข้างกินอยู่แล้วไงแต่ทีเนี้ยบางคนอาจจะแบบแอบตั้งใจทำอ่ะหมูกรอบที่จะตั้งใจทำอ่ะ
อืม เออ ที่กรอบจริงๆด้วยใช่ไหม เราหวังไว้อย่างนั้นนะ
แล้ว หาดูตามเนี้ยนะฮะว่ามันจะมีร้านไหนน่าเข้าไปโซยบ้าง
อืม ใช่ เขาเรียกว่าเลาะมาตามวัดพระเงิน
เหมือนเป็นแบบ
นี่โอ้โหตรงนี้เขาขายต้นไม้กันเยอะจริงอะนะ
ขายเอาจริงกันเลยอ่ะ
อืม เออเดี๋ยวผมซื้อไปไว้ที่บ้านบ้างดีกว่า
ผมบอกเลยนะร้านแรกเลยนะ
อืม
กับบรรยากาศช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะ แล้วมันก็จะง่วงไง
เฮ้ย อ๋อนี่มีจริงด้วย
มีจริงค่ะใครแนะมาไหมคะ
มีจริง อ๋อตามหาเองเลยครับผม
ตามหาเองครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ครับก็ตามหาครับผม
ค่ะ
แบบเห็นว่ามีแต่ข้าวแกงใช่ไหมครับ
ช่วงเช้าก็จะเป็นอาหารประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีข้าวหมู
แล้วก็มีตามสั่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้อยู่ตรง
วัดป่า
วัดป่าเนี่ยเซเว่นเนี้ยเซเว่นที่ใหญ่ๆอ่ะ ที่มันมีลานจอดรถอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ วัดป่าอยู่ทางนู้นแล้วก็เลยมาแล้วก็จะมีลานจอดรถตรงนี้นะฮะ
อันนี้เป็นร้านแรกนะร้านข้างทางเอาเป็นข้าวหมูกรอบกะเพราไข่ดาว
อ่า
นี่คือวัตถุดิบหลักวันนี้มันจะแซ่บไหม เอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ครับ
ทานเผ็ดไหมคะ
เอาของทางร้านเลยครับ
ค่ะ
ได้
ตามนั้นเลยนะคะ
ได้ครับ
มีกาแฟ ก็ดีนะบางทีแบบว่าเบื่อเบื่อพวกแบบ
แบบเบื่อแบบทั่วไปแล้วไงอยากลองกินอะไรใหม่ๆดูบ้าง
ทั่วไปอะ ใช่กินเลยมาอันนี้ก็ออกแนวเปรี้ยวๆนิดนึงนะ
นิดหน่อย
เหมือนคั่วกลาง
อ่า
ค่อนไปทาง
คั่วเข้ม
เข้มๆน้ำเยอะๆหน่อย
อ่า
น้ำมีความน้ำเยอะๆนิดนึง
ทานง่ายหงายหลังใช่ไหม
ฮืดตาตื่นเลย
<laughs> แล้วตอนกลางคืนพอไปนอนตาเป็นไง
หลับไม่ลง
<laughs>
โอ้ อันนี้คือเขาทำกันอยู่ใน
ทำจริงๆนะเนี่ยทำเองเนี่ย
นี่เป็นร้านข้างทางที่แบบว่าพรีเมียมมากนะ
อืม
อันนี้คือทำอะไรเหรอครับลุง
อบหมูกรอบ
อ๋ออบให้มันกรอบเลยใช่ไหม
โอ้เรียกลุงเรียกพี่
อ๋อพี่ขอโทษครับอบด้วยถ่านใช่ไหมครับ
ไล่มันออก
อ๋ออบถ่านไล่มันออก
แล้วถึงจะไปทอดน้ำมัน
โอ้โห
ทอดหนัง
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าความกรอบจะสั่นหันขนาดไหน
ดูตรงนั้นด้วยไหม
คุณแม่
นี่ก็จะเป็นวิธีที่ว่ามาผัดกะเพราอะค่ะหมูกรอบที่เนี่ยนะคะ จะทำด้วยกันเนี่ยขั้นตอนเนี่ย3ขั้นตอน
อือฮึ
ในชุดของที่พี่เขาทำอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย คือเวลาลูกค้าสั่งก็จะทอดใหม่แบบนี้เลยค่ะ
โอ้ยทอดใหม่แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวไปผัดเป็นกะเพรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือกรอบกริบแน่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
รักษาคุณภาพการกรอบกินอยู่แล้ว
โอ้โห
คุณภาพการกรอบกริบนะครับ
รอเลยครับพี่น้องคุณพี่ครับผมแจก location ให้ก่อนเลยแล้วกันนะก่อนจะมาเห็นหน้าตาหมูกรอบตรงนี้ วัดป่ามณีการนะอยู่ตรงนี้ครับผม และแล้วหน้าตา คุณมันยังไงเนี่ยอันนี้ น่ากินมากนะ
เป็นเมนูเสริมนะคะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นปลาดุ
อ๋ออันนี้
กสมุนไพรอบถังนะคะ
โอ้ครับ
แล้วก็เราก็จะมีพวกหางหมู
ขอบคุณครับ
พวกปลานิล
โอ้โหกินกันไม่หมดเลยทีเดียว
สมุน เชิญค่ะ
ได้เดี๋ยวผมลองชิมดูนะครับคุณแม่
ลองดูไหนๆมาแล้วไม่ให้เสียเที่ยวทางนะคะ
โอเคครับผม
ได้ครับ โอ้
ขอชิมแบบนี่ใส่พริกนิดนึงเนาะ
ยังไงล่ะ
ยังไงอะ
สีสันดูเจ้มจน
นะเต็มต้นไหมไปแล้ว อร่อยมากแม่
โอ้โหแรงมาก
อยู่ที่คนหรือรส คือตอนมันหมูกรอบมันทำใหม่ๆอ่ะมันก็จะแบบว่าฟินอ่ะมันไม่ยมอ่ะ
อืม อืม
แล้วรสชาติความเค็มนัวหวานเค็มถึงมาลองฮะคือเห็นวิธีการก็ทำหมูกรอบขนาดนี้แล้วอร่อยฮะตัวนี้เป็นกะเพราหมูกรอบข้างทางที่ อร่อยมาก
แต่ชิมอันนี้ด้วยนะ
อันนี้เลยเนาะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นปลาดุกอบโอ่งตะไคร้อะไรทุกอย่าง
น่า
เนาะ
กินกันอย่างนี้แหละเนาะบ้านๆนะคุณชอบกินปลาดุกนี่
ชอบโหกินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลย นะ หูยคุณดูดิ ไปนะครับ
อืม
แล้วข้าวเหนียวเนี่ย
เฮ้ยมีนะ
เนื้อมันปลาดุกเนื้อจะมันๆอยู่นะ
น่า
แล้วหอมตะไคร้นะ เอากลับบ้านได้ไหม คอมโบระหว่างหมูกรอบและปลาดุกนะขอลองหน่อยครับเป็นสามกษัตริย์นะ
สามกษัตริย์
ไข่ดาวหมูกรอบแล้วก็
คำพูดคุ้นๆนะสามกษัตริย์เนี่ย
สามกษัตริย์ หมูกรอบดีมาก
ชื่นใจ
นี่ไงกินมันปลาดุกหุ้ย
ทำไมต้องเหมือนมันแพะด้วยครับ
เคยเห็นในคลิปใน Facebook อะคนจะกินมันแพะเป็นแบบก้อนๆอย่างนี้เลยแหละ
เนาะแล้วอันนี้ก็แบบกินได้หมดเลยใช่ไหมไอตัวสมุนไพร
ใช่มันก็จะหอมๆนะตัดกับความเลี่ยนเบาๆ โอ้ยทั้งก้อนขนาดนั้นเลย มันปะ
หอม
หอม
กลิ่นมันอ่ะมันไม่คาว ไม่คาวแล้วก็อร่อย
อร่อย
อันนี้คือเขาเรียกว่าหมดหรือยัง
จริงๆแล้วก็ถือว่าไปเกิดใหม่ได้แล้วล่ะตัวนี้ <laughs> โอเคไปร้านต่อไปนะฮะไปฮะร้านที่2ต่อเลยไหม
อ่ะ
หมูกรอบ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ ต้องมั่นใจ ว่ากรอบกรึบแน่ๆ
มีแน่
เออผมไปดูข้างในดีกว่าว่า
โอเค
กะเพราหมูกรอบข้างทางร้าน2เป็นไง
โอเค ร้านเขาเขียนว่าหน้าไม่งอรอไม่นานด้วยนะ
ลองทำไม่งอ
ที่เนี่ยที่สำคัญโอนได้
โอนได้
ร้านเมื่อกี้ก็สแกนจ่ายได้เพราะเขาบอกว่าถ้าร้านไหนโอนไม่ได้ความอร่อยจะหายไป
ใช่โอ้ย
50% ใช่ไหมในเน็ตอะผมเห็น
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าจังหวะที่กินอยู่เงี้ยแล้วหันไปเจอ
รับเงินสด
อุ้ย เหี้ย
ขนลุก
ขนลุกเลย
เพราะเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยพกกันแล้วไง
แล้วนี่เขามีแจกตังค์ด้วยนะที่เนี่ย
ทำบุญ
เอาทำบุญเหรอ
โอ้ก็เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน
โอ้ เฮ้ยโอ้โหดูดีนะผมว่านะ ผมแจก location ที่หนึ่งนะนี่ฮะ
ไหน
นี่
ก็คือถ่ายรูปอะนะ
เปล่าอันนี้ดู location กินแซ่บเลยนะโทษทีนะครับกินอย่างเงี้ยนะ
อืม
อุ้ยอย่างเงี้ยแหละ เป็นไงเอานะ
อ่ะ
อือหือ เอานะ อือหือได้ยินไหม
ได้ยิน นึกว่ากากเจียว
ร้านนี้จะออกแนวสำหรับคนที่ชอบแนวแบบ รสชาติเข้มข้น
โอ้
เค็มๆหน่อย ร้านเมื่อกี้จะแนวแบบว่า กรอบแบบแน่นนัว
รสชาติดี
เป็นพิธีอยู่แล้วไง
อืม
อุ้ยอุ้ย อะไรนะฮะ
อืม
อันนี้ก็อร่อยกลิ่น
อืม
เค็มนัว
เหรอ
แล้วหมูกรอบกรอบมาก
เท่าไหร่ครับทั้งหมด
ข้าวหมูกรอบไข่ดาว60 บาท ที่สำคัญนี่มี
เขาแจก
เขาแจก
เฮ้ยอันนี้ร่วมทำบุญโอ้โหอร่อยมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เข้มข้นเข้มข้นครับ เจอละอีกร้านหนึ่ง
แบบอย่างเงี้ยนะแบบ local เลยข้างทางเลย
ขับผ่านวัดป่ามาประมาณ500 เมตร
ใช่นี่คือเราไม่ไปไหนกันแล้วคือเราจะอยู่ละแวกนี้ก่อนแหละเดี๋ยวจะมาดูว่าข้างทางเนี่ยหมูกรอบมันเป็นยังไง
เจอก็กิน
เจอกินเดี๋ยวขับลึกเข้าไปอีกโอเคมาดูร้านนี้ครับเป็นไงนะ เอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวครับ ผมชอบมากเลยนะ เป็นแบบ โต๊ะแบบเนี้ยนะเขาเรียกว่าแบบ classical อ่ะ
แล้วก็แบบมีรถวิ่งผ่านนะ นี่
เฮ้ยแถวนี้เขามีแจกตังค์ตลอดเลยนะ
ไม่ใช่ร่วมทำบุญ
อ๋อผมว่าลึกๆเข้าไปอ่ะน่าจะมีร้านกะเพราหมูกรอบที่เป็นความลับอ่ะที่ไม่เคยมีใครเข้ามากินก่อน
อ่ะ ร้านลับ
ร้านลับจริงๆมาแจกแมปกันเลยทีเดียวตรงนี้นะทุกคนนี่ใครเป็นสายหมูกรอบและช่อง
อืม
มันจะมีทั้งคนไม่ชอบแล้วก็คนชอบอ่ะเนาะคนที่แบบว่าใส่ถั่วฝักยาวแต่ผมไม่ชอบหมดอะอะไรที่เป็นผักอ่ะ
อืม อันนี้สีสันแบบดูเข้มข้นนะ
ปาด เนาะไข่เจียวอย่างเงี้ยแบบว่าคิดถึงมากเลยอ่ะเป็นไข่เจียวที่แบบว่า
อืม
จริงใจอ่ะไม่รู้ว่ามันดูแบบว่า
ไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งผมไม่ปรุงอะไรมากหรอกโอ้น้ำซุปแล้วคล่องคอพี่น้อง
อืม
สดชื่นเลยกู
ที่นี่นอกจากจะมีข้าวตำเขามีนี่ด้วยนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยที่นี่มีเนื้อด้วย
มา งานนี้
มือนี่ อืม
Let's go พอมันมี
โอ้น้ำซุปอร่อย
ถั่วฝักยาวนะมันก็จะแบบว่า
กรึบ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 
นัวขึ้น มันจะมันๆกรึบๆนี่
เอออุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
กำลังกิน
กรอบนอกนุ่มใน โอ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมจะเอารูป ต้องมีรูปตอนกินเหรอไม่เห็นชัดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> นี่ iPhone หรือเครื่องคิดเลขครับ
รีโมทแอร์ปะเนี่ยกูหยิบรีโมทแอร์มันปะเนี่ย เฮ้ยร้านนี้มาบอกว่าถั่วฝักยาว
อ่า
บางคนชอบมาจัดเลยอันนี้โอ้อร่อยให้หมูเยอะข้าวเขาสวยเป็นเม็ดเรียงเป็นเม็ดเลยนะ
เรียงเลยเหรอ่ะ
น่าจะเป็น น่าจะข้าวตาฉัด ไหน โอ้โหคำอย่างเงี้ยนะ
โอ้
โกโก้โกโก้ โอ้โห
เข้มข้น
เข้มข้นอีกแล้ว
อร่อย
อร่อยยายบ้านปะล่ะ
งั้นอีกคำหนึ่งครับ
ไออีเตอร์แคมครับ
อ่า
อย่ายอม อย่ายอมเขา ฝันดีแล้วปะ
อืม
โอ้โห
ฝันดีฝันเด่น
ซดน้ำโกโก้
อืมอร่อยอร่อย
อร่อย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 
อร่อยเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันไม่ร้อนนะตรงเนี้ย
ใช่
บรรยากาศอะนะ
ร้อนร้อน
ร้อน นี่กินเสร็จก็ไปเลยเสริมสวยครบวงจรเลย
อืมเขา
เมื่อกี้เขาบอกให้น้อยแล้วนะ
พี่เขาบอกว่าให้น้อยแล้วนะแต่ว่า
โอ้โห มาให้เยอะนี่ตายเลยนะ
แต่ผมแบ่งกินได้สองมื้ออะ
5 บาทผมเมื่อกี้60 บาท
ทั้งหมด
ใช่
ข้าวไข่ดาว
อืม
ใช่ค่าไข่ดาวด้วย60 บาทเอางี้
อืม
ทางขวาเนี่ยมันจะวิ่งไปสู่ถนนใหญ่คือกาญจนาภิเษกแต่ถ้าเราไปทางซ้ายอ่ะมันจะเข้าไปลึกเข้าไปอีก
แล้วจะเอาอยัางไง
แต่ก็ต้องลึกเข้าไปดิ
อ่ะเพราะทางนั้นเพราะข้างนอกมันเป็นแบบในย่านเมืองเมืองใช่ไหม
ใช่เมืองเราไม่ไปอยู่แล้วเราไปแบบว่าลึกๆด้วย
อ่า หายาก จริงๆก็ไม่ยากหรอกคนแถวนี้เขาอะหาไม่ยากเราอะไม่ได้คนแถวนี้
เขาก็กิน มึ <laughs> งก็บ้า นี่ป้ายเขาจะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวคุณดูนี่
เขาบอกว่าลดความเร็ว
โอ้ไปลดความเร็วนะ
ไม่ใช่ก็ยังอยู่ใน
นี่
บางใหญ่
ใช่นี่ตรงไปก็ยังบางใหญ่ไปศาลากลางเจอทุ่งนาอะไรก็
อืม
เนี่ยมีทุ่งนาแสดงว่าแถวเนี้ยข้าวน่าจะแบบ
อุดมสมบูรณ์
ใช่ข้าวน่าจะอร่อยนะข้าวสวยอ่ะเพราะว่ามันมีทุ่งนาด้วย
น่า เอามาจากทางนี้พอดีเลยเนาะ
ใช่เฮ้ยมึงว่ารถข้างหน้าเขาขายอะไรวะไอติมป่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
ไอ้แกใครขายไอติมนี้เราจะ ตามไม่ทันตลอดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะลดมันจะ
เดี๋ยวอันตราย
บาปกรรมบ่นี่ไงบังขายไอติม เอาวะ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวนะทำไงดีวะเนี่ย นี่
เด้เป็นไงล่ะสุดยอดปะล่ะ
ขายไอติมนะครับไอติม ข้างหน้าพี่ เอาหน่อยไหม
อ่ะ
อุ้ยมีหลายอันเลยเนาะ
ซื้อกันอย่างนี้เลยนะ
อ๋ออันนี้อะไรอ๋อนี่ตัวดูด ตัวดูด
อ่า
มีแล้วก็มีอะไรอีกครับกะทิ
จะซื้อตัวดูด
หาดูว่ามีอะไรบ้าง แกเอาไหม เอาอันเดียวก็ได้ครับเอาทุเรียนอันเดียว แล้วไม่ต้องทอนก็ได้ครับ นี่ไม่ต้องทอนด้วย
อ่า
ขอบคุณครับนี่
เอออันนี้ทุเรียน
ทุเรียน หมอนข้างอ่ะ
หมอนทอง น่าจะไกลอยู่ไกลเอาแถวแถวบ้านเราดีกว่า
มีอยู่นะ
เออบรรยากาศดีนะแถวนี้
เผลอๆไปของนครปฐมมากกว่า
ศาลายา และแล้วมาตามทางตามป้ายศาลายาเราก็เจอร้านเจ๊หวาน
เจ๊หวานเองไงจะใครล่ะ
ตามสั่ง แม่ค้า แม่ค้าหลับอยู่ เหมือนจะมีหมูกรอบนะ
แม่ค้า
แม่ค้าหลับอยู่ หลับอยู่นั่นน่ะ
ทำไงดีอ่ะ
ปลุกเขาใส่ผ้ากันเปื้อนไงแสดงว่าเขาขาย
มีกะเพราหมูกรอบไหมครับ
มีแต่
อ๋อแล้วมีอะไรที่เป็นกรอบๆได้ไหม กะเพราอะไรกรอบๆได้ปะ
เอาผัดแห้งหน่อยได้ไหม
ได้ มีหมูสามชั้นไหม
สามชั้นไม่มี
อ๋อโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นเอาเป็นกะเพราหมูสับ
อ่ะได้
ไหนๆก็มาแล้วลองกิน
อ่ะ
พัดลมข้างบน
บ้านนี้ผักชีลาวเหรอครับ
ไม่ใช่
เอากูเก่งอีกแล้ว
ฝรั่งที่ฝรั่ง
อ๋อกูเก่งแล้ว
<laughs> เอออย่า เหมือนไม่มีอะไรจะคุย
มีอะไรกัน
นิดหน่อย
เอาข้างๆนี้เป็นร้านอะไรเหรอครับ
ไหนคะ
เนี่ยครับ
มาหลายเจ้าแล้วไปหมดน่ะว่าอาถรรพ์กระเพื่อมเนี่ย
อะไรนะฮะ
ใครมาอยู่ได้ไม่ถึง2 เดือนไป
หรอเนี่ยหรอเขาจัดมาให้อย่างดีเลยนะ
ทำเลดูสิ นี่เดือนที่5
อ๋อ
อันนี้ไม่ถึง2 เดือนขึ้นเจ้าหรอก
หรอ
เนี่ยอันนี้แล้วเช่าไม่แพงด้วยนะน้อง
หรอ
6,000เอง
6,000ต่อเดือนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตู้หนงตู้น้ำก็มีนะ
ชิงช้าอะไรก็มีนะนี่
แต่เล็กสำหรับเด็กนะ
ตอนนี้ก็เก็บค่านั่งนี่รวยเลยนะ
อ๋อก็บรรยากาศดีนะ
เออ นี่ลานจอดรถเขาก็มีนะนี่จะจอดได้ประมาณสัก10 คันนะอะ
เออถ้าจอดดีๆถ้าไม่จอด
เอาไม่จอด
เร็วๆอย่างเงี้ย
โอ้โหครับ อันนี้เป็นที่ใส่ที่น้ำปลาแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะเราใช้ผลประโยชน์ให้มันมีคุณค่า
นี่ผมกินเนี่ยนะนี่มันต้องพริกหน่อยนะ
เออ
มาวิช้อนหน่อยเขาเท่าไหร่นี่อันนี้คือร้านของป้าเองใช่ไหมร้านเจ๊หวานต่าง
ใช่ค่ะ
นี่คุณดู
อืม
ทำเอง
เองเป็นกะเพรานะแห้งๆนี่
ดูเนี่ยดูร้าน
ลุยเองเลย
นี่วินเทจ
นี่
เพราะว่าเราจบมาสายโดย
เชฟเลยเหรอครับ
จะก่อสร้างจะก่อสร้าง
เอา
เอา
โอ้ยอันนี้เป็นเชฟสายก่อสร้าง
อ่า
เอามาอันนี้เป็นกะเพราหมูสับ
ข้าวหมูสับค่ะ
แบบแห้ง
แห้ง
แบบแห้ง
ไม่ต้องใส่น้ำมันร้านนี้ไม่ใส่น้ำมันนะคะ
ๆอ๋อ
อืม
หอมหอมหอมมากหอมมาก
อืม
พริกแห้ง แล้วก็ถ่ายไปเลยลูกกะเพราเก็บ ในสวน
เห็นไหมเนี่ย <laughs> นี่นี่นี่
ด้านข้างก็ได้ลูกด้านนี้ได้นี่นี่นี่ ด้านข้าง
โอ้
ไม่มี
เยอะเนาะ ของแท้ของแท้นี่รสชาติ
ลาบน้ำตกไม่ต้องซื้อผัก
ปรุงเอง
ใช่
อืม
หนูกินสะเดาไหมหนูเดินอ้อมไปทางนู้นลูกเดินอ้อมไปนิดนึง
เดี๋ยวเอานิดนึงสะเดาใช่ไหมครับ
สะเดาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะทำไม ไปไกลจัง
เจอแล้วสะเดา
สะเดาเหรอ
อันนั้นไม่ใช่
อ๋ออันนี้แน่เลยสะเดา นะ คุณสะเดานี่
เก็บเลยคือของอร่อย
โหกินไม่เป็น
ถ้าหนูไปร้านแกงใต้ถ้าไม่มีสะเดานั้นเชย
<laughs> น่า
ลองแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยจริงๆเดี๋ยวว่าป้าโกหก
อ๋อ
กินไม่เป็น
เอายอดมันลูก
โอ้ยยอดก็กินได้เลย
ลองดิ
<laughs> ป้ามีไม้ไหมครับ
ป้าหายโรคไตกระเพาะตรงนี้แหละ
ขอฟาด สักที
อ๋อโอ้นี่กัดกินเราเลยนะ
นี่
ได้
ไม่มี
ไม่มียาไม่มีอะไรไม่ต้องกลัว
น่า
โอ้ มีแต่ใบก้อน
เฮ้ย
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่ต้องกินหมดไหมเนี่ยอุณหา
แล้วกินมันไม่ขมนะอันนี้เป็นสวายสวายลูก
<laughs> อืม
อ๋อสะเดาที่เขากินกับปลาดุก
ไม่ต้องกินกับกะเพราโดยตรงเลย
อุ้ยอุ้ย
<laughs> กิน
โอ้ยขม
เหรอ
ป้าขม
ไม่ขม
ไม่ขมเหรออ่ะแถม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหวาน
หวาน
โอ้ขม
พวกนี้กินไม่เป็น
สมุนไพรแล้วป่ะ อ้าวสรุปกะเพรา
อร่อยครับ
อร่อย
ใช่แบบแห้งๆ
แห้งๆร้อนๆเนาะ
ใช่
แบบเผ็ดๆเนาะ
เผา
เผาๆอันนี้จานเท่าไหร่ครับป้า
35ค่ะ
อุ้ย35อุ้ย
ไข่ดาวด้วยก็40
หรอแล้วเอากล้วยด้วยอันหนึ่ง
กล้วย20 บาท
โอนได้ไหมสแกนจะโอนได้ไหม
033กสิกร
นี่
จริงๆผมกินมา อันนี้เป็นร้านที่4ครับผมเลยขอข้าวน้อย
ได้แล้วหนูไปบอกป้าว่าหนูทำคอนเทนต์พี่จะได้บอกไปว่าตรงไหนร้านไหนมั่ง
มีตรงไหนกับป้าข้างในนั้นอะ
มีตรงวัดต้นเชือกอะลูก
วัดต้นเชือกนะ
ต้นเชือกก็ตอนนี้จะมีเหลือไหมเนี่ยบ่ายแล้วอะ
บ่ายแล้วใช่ไหมโอเค
เพราะว่าถ้าช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีลงแพด้วยหน้าด้วย
โอ้มีลงแพด้วยใช่ไหมเดี๋ยวลองเข้าไปขับไปดูในวัดดีกว่า นี่มาตามลายแทงสมบัติของคุณป้าเลยคุณป้านงเอ้ยคุณป้าเจ้าหวานเอ้ยเดี๋ยวเข้านี่ปะเนี่ย โอเควิ่งเดี๋ยวได้ไหมเนี่ย
ได้
วัดต้นเชือกนะ ร้านข้าวที่ป้าเขาแนะนำมาเขาบอกว่าอยู่ข้างๆกับเมนเลยนะ
อ่ะเมนเจอแล้ว
เจอแล้วแล้วร้านข้าวอยู่ข้างๆร้านข้างๆเมนเลยเหรอ
ต้องลองขับเข้าไปถามดู
จริงๆหมูกรอบมันทำก็ต้องใช้เวลาทำระดับนึงนะ
เออ
ทำเป็นเล่นนะมีขนมจีนนะกูหลังๆเริ่มผิดคอนเซ็ปต์ ช่องแล้วกูว่า
<laughs>
หลังๆเริ่มไม่ใช่แล้วล่ะ
เขาคิดถึงร้านข้าวเฉยๆหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวมีตามสั่งหรือเปล่านั่นน่ะ
โอ้คันคอแล้วปวดแล้วนะ
ไม่มีตามสั่ง
ได้กินสะเดาก็ดีใจละนะ
อันนี้คือ
จะได้รู้ว่าข้างหลังคราวหน้าจะได้ไม่กิน
อ๋ออันนี้คือสะเดาจะจะเลยใช่ป่ะ
โอ้โหไม่รู้ใบอะไรก็ไม่รู้ป้าให้กินนะไปดูอีกตั้งหนึ่งร้านแล้วกันเนาะ
โอเค
ข้าวหมูกรอบ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ข้าวหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบเดี๋ยวเจอแล้ว
เดี๋ยวมาให้
เดี๋ยวแวะ โอเค ตัวหนังสือมันเล็กอะขับมาเลยวัดมาแป๊บเดียวเจอนี่
มีหมูกรอบ
มีไหม
ป้ามีหมูกรอบไหม มี
เอา
เอา อ่ะร้านที่5
เจ๊แดง
แต่ถ้าไหวอาจจะมีร้าน6ระหว่างขากลับบ้าน
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปดูเจ๊แดงก่อน
เนี่ยไปเลยเนี่ยไปเลยเนี่ย
ไปแล้วไม่ไหวแล้ว กะเพราหมูกรอบไข่ดาวเท่ๆไข่ดาวข้าวน้อย
ไข่ดาวเท่ เอาข้าวน้อยมากๆอะครับ
ข้าวน้อยมากๆ
ทัพพีเดียวครับ
ทีเดียว
ใช่
ใช่เพราะว่ากินไม่หมดเมื่อกี้ตอนมันไม่ใช่หมูกรอบไงแต่ว่าก็ไปแบบมันเป็นแบบเขาเรียกว่ามัน
ไหนๆก็แวะไปแล้ว
ใช่มันเป็นแบบโชคชะตาเป็นเฟสอะ destiny
แต่เมื่อกี้มันสุดเลยนะ
มันจริง
มันที่สุด
เกือบไม่ได้กินแล้ว
มาแล้ว
ว้าว กะเพราไข่ดาวอันนี้แบบข้างทางแบบ
หน้าตาดูดีมาก
อันนี้ขอข้าวเขาน้อยแบบน้อยมากๆเลยนะถ้าปกติผมว่าข้าวมันโคตรเยอะเลย
เออ
คือแล้วดูหมูกรอบดินี่
โอ้ย
เยอะมาก
ดูออกเผ็ดร้อนหน่อย
ใช่เป็นหมูกรอบข้างทางอันนี้ location อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะผมลืมไป
ขับเลยวัดต้นเชือกมาหน่อย
เออ กลิ่นพริก แบบ
พริกน้ำปลาใส่หรือยัง
ไม่ได้ใส่เลยอันนี้เพียวๆเลย
เออ
เอาเรื่องว่ะเรื่องนี้อร่อยว่ะ เป็นพริกแบบว่าเผ็ดร้อน
อืม
ขอหน่อยนะผมเจาะนะ
เอาเลย
นี่ ตายอย่างเงี้ยน้ำมันเยิ้มๆอย่างเงี้ย
เออทำเป็น อ่า
นี่เคลือบไข่แดงๆเนี่ยนะ
อืม
อือหือ สิบ
เลยเหรอ
ร้านนี้จะแนวแบบ หอมๆพริกหน่อย
อืม อร่อย
อร่อย
อืม
เหมือนเขาใช้กระเทียมอันเล็กด้วยนะ
อันนี้แบบจะเน้นสมุนไพรแบบ
เออ
เผาๆจะร้อนเผาๆหน่อย
เผาๆจริง
คำหนึ่ง
ไอ อุ้ย
เข้มข้น
เข้มข้น
อืม
เต็ม10เท่าไหร่
10
โอ้ยหมูกรอบนี่มันต้อง10อยู่แล้วเนาะ
อืม
พามาดูเนี่ยร้านมันจะติดอยู่กับเซเว่นใกล้ๆตรงเนี้ยเนาะมันจะแบบวัดต้นเชือกใช่ไหมแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วตรงใกล้ๆกับเซเว่นอ่ะ
เป็นไงรสชาติ
โอ้ยอร่อย
อร่อยครับเข้มข้น
เข้มข้น
ถึงใจ
เรียบร้อย
อืม
50 บาท
ฮะ
50 บาท
อ๋อแล้วเราเสิร์ฟสั่งน้ำด้วย
ใช่มีไข่ดาวด้วยไข่ดาว60
เออ ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้โอ้สบาย
เออ
โอ้ย
แต่เขาจะมีอย่างอื่นขายอีกด้วยนะไม่ได้มีนะ
มีอาหารป่าอะไรมีนะ
โอ้ยป่าก็มีเหรอครับ
อาหารป่า
มีกบปลาไหลแล้วก็
หน้างูเห่า
หมูป่าแล้วก็พวกนกอะไรเงี้ย
มีนกด้วย
มีงูเห่าไหมครับ
อยากกินนกอินทรีอ่ะ
งูเห่า งูเห่าไม่มีมันหายาก
มันหายาก
เอา
ต้องติดต่อชาวนาไงเพราะว่า
อ๋อ
อืม
เวลาเขาทำนาอะไรเงี้ยบางทีเขาดักกับนกหนูอะไรเงี้ยถ้าเกิดได้ก็จะเอามา
อยากกินหนูนา
เราต้องออกไปแถวอยุธยาอะไรเงี้ยมันไม่มีเวลาออกไป
อ๋อ
เพราะว่าแถวเนี้ยไม่มั่นใจว่านาจริงหรือเปล่า
อ๋อ
ท่อไง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน
ใช่นี่ติดเซเว่นเลย
ครับ
เดี๋ยวพี่ไปจอดเซเว่นรอ
โอเค
เอ
โหปีนไปได้ป่าวะ
<laughs>
คือยิ่งปล่อยทิ้งยิ่งทิ้งช่วงอ่ะตอนเนี้ย มันยิ่งอิ่มและง่วง
เรากินกันได้แค่แบบอ่ะเต็มที่กูว่า2 จานอ่ะ
เออ
ถ้าข้าวหมูกระหมูกรอบแบบ2 จานเองนะ
เออ
เดี๋ยวถ้าเจอร้านที่มันเขียนว่า หมูกรอบคำใหญ่ๆนะป้ายใหญ่ๆคำว่าหมูกรอบนะ
เออ
จะจอดเลยแต่ถ้าไม่เจอนะ กลับบ้านแม่ง
อ้าว ไหนจะหาที่ปิดคลิปสวยๆริมคลองไงครับ
ไม่ไหวแล้ว
น่าเฮ้ย
ช่วยด้วยครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยครับผมขอโทษผมกินไม่ไหวแล้วผมกินไม่ไหวแล้วจริงๆโอ้ย
ครั้งหน้าก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
โอ้ยเดี๋ยวเรื่อยค่อยคิดแล้วกันนะ
ชามเล็กชามเล็ก
จำเล็กเหรอ
อ่า
วันนี้ก็พาไปกินข้างทางนะ เราก็ทำได้สุดเท่านี้แหละทุกคนครับ
อ่า
ใครอยากไปกินตามก็ตามแผนที่ที่ปักไว้ให้นะอร่อยดีครับเจอกันใหม่
ครับ
คลิปหน้า